สวัสดีครับ พบกับ GstarCAD Tip Trick ในสัปดาห์นี้นะครับ จะมาแนะนำคำสั่งที่ชื่อว่า Group คำสั่ง Group นะครับ จะช่วยรวบรวมวัตถุนะครับ รวบรวมบล็อกต่างๆนะครับ ให้อยู่ในหมวดเดียวกัน เพราะบางทีเราเปิดไฟล์งานนะครับ เรามีงานหลายวัตถุหลายชิ้นหลายแบบนะครับ ถ้าเรากรุ๊ปไว้ มันก็จะรวมให้เป็นหนึ่งหน่วยครับ คล้ายๆกับคำสั่งบล็อก แต่ว่าจะรวบรวมวัตถุหลายๆชิ้นเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ คำสั่ง Group นะครับจะอยู่ที่เมนู Tool นะครับ จากนั้นเลือกที่ Group ถ้าเป็นคีย์ลัดก็จะเป็นตามชื่อเลยครับผม G R O U P Group นั่นเอง เมื่อเลือกขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างให้เราตั้งค่า ให้เราตั้งชื่อกรุ๊ปนะครับ ผมตั้งชื่อว่า Sample นะครับ เราสามารถใส่ description นะครับ หรือว่าอธิบายคุณลักษณะของกรุ๊ปที่เรารวบรวมไว้ จากนั้นเลือกที่ new นะครับ แล้วก็ไปเลือกวัตถุครับผม วัตถุที่เราต้องการจะกรุ๊ปนะครับ แน่นอนว่าได้มากกว่า หนึ่ง ชิ้น พอเลือกแล้วก็เคาะ enter นะครับ จากนั้นโอเค วัตถุที่เรากรุ๊ปไว้นะครับ เวลาเมื่อเราไปคลิกนะครับ สังเกต ก็จะขึ้นเลยนะครับ ทั้ง หก ชิ้น นะครับ ต่างกับตัวอื่นนะครับ สังเกตตัวอื่นก็จะเป็นคลิกละ หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นเลย หก ชิ้น คราวนี้เมื่อเรากรุ๊ปได้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะแตกกรุ๊ปนะครับ หรือว่าแยกอุปกรณ์ต่างๆ เอ่อ โทษครับ แยกวัตถุให้คืนมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปที่คำสั่งกรุ๊ปเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ลองเลือกนะครับที่เราตั้งชื่อไว้นะ ตั้งหมวดไว้นะครับ เราสามารถเพิ่มวัตถุเข้าไปในกรุ๊ปนี้ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ได้ รวมถึงการระเบิดนั่นเองนะครับ หรือว่าแยกกรุ๊ปนะครับ เราก็เลือกที่ explode สังเกตว่าชื่อกรุ๊ปก็จะหายไป จากนั้นโอเคครับผม อลองคลิกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกต วัตถุก็จะเป็นอิสระเหมือนตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เมื่อทำงานจริงนะครับ เราอาจจะไปกรุ๊ปวัตถุต่างๆ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เหล่านี้ให้ไปเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ ผมก็ไปที่คำสั่งกรุ๊ปนะครับ ตั้งชื่อนะครับ จากนั้นก็เลือกที่ new แล้วก็ไปทำการกรุ๊ปเลือกวัตถุเนี่ยนะครับ แล้วก็เคาะ enter นั่นเองนะครับ คราวนี้ลองคลิกดูนะครับ เมื่อเราจะจัดการอย่างเช่นมีการลบนะครับ วัตถุที่ Group ไว้ก็จะถูกลบออกไปจาก drawing นั่นเองนะครับ ถ้าต้องการระเบิดนะครับ ก็อย่าลืมกลับไปที่คำสั่งเดิมนะครับ คลิกเลือกแล้วก็ explode นะครับ วัตถุก็จะเป็นอิสระนั่นเองนะครับ พบกันใหม่กับทิปทริคในสัปดาห์ถัดไปสำหรับสัปดาห์นี้ GstarCAD สวัสดีครับ